Q&A โห Q&A แรกชื่อว่าไอเดียเขาบอกแบบแมวดำตอนนั้นชื่ออะไรน้องชื่อป่วน ส่วนมาบอกว่าเธอชอบกินยังไงอะไรมากสุด กุ้งซีฟู้ดครับ ไอ้ก็ไปเจไหม อืม แม่ตามชื่อป่วนส่วน ไงชอบกินคือ ทั้งหมด ทุกรสอะทุกรสแล้วก็ เอาหน้านี้ไป เอาหน้านี้ไป บวกมาเป็นจีไหม